สวัสดีค่ะ มิ้น มิ้นเทนคอยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเฮีย
อยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อจ้า
จากสถานีกลางบางซื่อหรือชื่อใหม่ก็คือสถานีกลางอภิวัฒน์นั่นเองนะคะ ใช่แล้ววันนี้เรามางานอะไร งานรู้ไหมเฮียรู้ป่ะไม่รู้ งาน Gypsy Book Fest นะคะ ก็คืองานเทศกาลหนังสือเพื่อเสรีภาพ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้าไปดูใน Facebook GYPSY Book Fest ไอ จี ก็มี แอท GYPSY Book Fest แล้วก็ TikTok ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ถึง หก สิงหาคม ใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือที่ไหนไกลๆนะคะ อยู่ในกรุงเทพก็มาที่นี่ได้เลย สถานีกลางอภิวัฒน์โอเคนั้นเราไปดูหนังสือกันเลยดีกว่า นี่ไงมันเป็นยิปซีจริงๆ เพราะว่ามันเป็นชื่องานว่า Gypsy Book Fest
ขอดูหน่อยมีไพ่ยิปซีอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
ผมเป็นทาโร่การ์ด
อืมแสดงว่าวันนี้เขาเน้นเป็นยิปซีเยอะใช่ไหมเพราะหนังสือเพื่อเสรีภาพ
มีหนังสือด้วยเนี่ยร่วมเสียงไหมใหม่
เนี่ยหนังสืออะไรเต็มเลยเฮียหนังสือโบราณเหรอ
ประวัติศาสตร์
สามก๊กขุนศึก กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
ใช่ สามก๊กขุนศึกมาเพียบ
วันหนังสือเล่มหนาปึ๊บ
ไปดู ที เจ ดี ที เจ ได้อะไรไหม นี่ โอ้ยมีตัวต่อของเด็กด้วยเนี่ย
อืม
ต่อไม้นะ ครับ
ใช่
ที เจ ได้อะไรไป ได้อะไรไหนขอดูหน่อย
เหมือนเดิมเลย
ไม่เอาไดโนเสาร์เหรอ
อ้าวไม่เอาไดโนเสาร์เหรอ
ไม่เอาไดโนเสาร์เหรอ ดู เด็กกระโดดมาแล้วหนึ่งลาย
ใช่เด็กโดนไปแล้ว
นี่มีสติกเกอร์ด้วยน่ารักเสื้อเด็ก
แล้วก็มีหมอดูมาดูดวงด้วยเหรอ
ม
นั่นน่ะที่นั่งอยู่
ี มีดูดวงไพ่ทาโร่ด้วยมีบริการดูดวงด้วยนะ
ใช่
นี่
นี่ไง ก็ก็งานเขาบอกอยู่แล้วคอนเซปต์
บริการดูดวง
Gypsy Book Fest อืม นี่สำนักพิมพ์
หนังพิมพ์ประพันธ์สาร
ประพันธ์สาร
นี่เอเชียบุ๊ก
เอเชียบุ๊ก
นี่เอเชียบุ๊ก
เอเชียบุ๊ก
นี่หนังสือเด็ก
สำนักพิมพ์ห้องเรียน
อ่านไม่ออกภาษาไทยเนี่ย
อืม
ดูเด็ก เด็กจะสนใจอะไรบ้างนวนิยายก็มีจ้ะ เพียบเลย นี่ นี่หนังสือเด็กเยอะ
อันนี้เหมาะกับเด็กอนุบาลเลยนะเนี่ย
อืม เหมาะกับเด็กมาดูเลย
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อะไรจ๊ะ
หนังสือเยอะนะคะ
short note
อ่า
นี่ เด็กก็ได้คิวบิกเนน่าโจน
เป็นเกี่ยวกับอะไรเฮียเนี่ย
ซูเปอร์ฮีโร่ไง
เหรอ
การ์ตูนการ์ตูน
อือหือ วิ
ตุ๊กตา นี่ เยียบ ร้านรจนานะจ๊ะ มีหมวกน่ารักด้วยดูดิ
ใช่ โมแบบคอสเพย์อ่ะเธอ
อืม
โคเป็นการ์ตูนตัวนั้นอ่ะ
มีชุดเนี่ยนะ
เออชุดแบบเป็นคอสเพย์
ชุดแฮร์รี่
โคสคอสเพย์โคเป็นการ์ตูนอันนี้เธอเล่มละยี่สิบบาทดูดิเซลล์
เออมีหนังสือเล่มละยี่สิบบาทด้วย
นี่นี่ด้านนี้ยี่สิบบาททั้งนั้นเลยนะที่คนรู้ๆน่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสามเล่ม
สามเล่มร้อยเล่มละห้าสิบ
ร้อย มีแค่ตรงนั้นอ่ะมีแค่ตรงนั้นอ่ะเล่มละยี่
นี่
เฮียหนูหมดวัยแล้วใช่ไหมที่หนูอยากจะได้อะไรแบบนี้
อะไรนะ
หนูหมดวัยที่อยากจะได้อะไรแบบนี้แล้วใช่ไหม
แวะดูก่อนได้นะจ๊ะไม่เกี่ยวหรอกคนเรามันไม่เกี่ยวที่วัย
เหรอ
ใจรักก็พอ
เธอว่ามันน่ารักมากไหมเธอดูดิเออ
น่ารัก
นอกจากหนังสือแล้วเขาเป็นอะไรนะ
มีที่คล้องมือด้วยเนี่ย
เขาเรียกแนวอะไรนะอย่างเงี้ย
สร้อยคล้องมือ
คอสเพย์เหรอ
แนวก็เป็นการ์ตูนไงการ์ตูนธรรมดาไม่คอสเพลย์ถ้าคอสเพลย์คือการแต่งตัวให้เหมือนการ์ตูน
อืม แล้วถ้าเราชอบอะไรแบบนี้ล่ะ
อันนี้มันเป็นพวงกุญแจ นี่ชอบก็ชอบก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
ชอบก็มาแต่งบ้านแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีพวงกุญแจเห็นไหม
อืม อืมใช่ใช่
ดู พวงกุญแจเพียบเลย
พวงกุญแจ
ร้านหนังสือการ์ต
นี่หนังสือการ์ตูน
ูน
การ์ตูนชุดยอดนิยมนามีบุ๊ก
นามีบุ๊กร้านประจำ
นามีบุ๊กเป็นร้านที่ชอบในยุคตั้งแต่หนูชอบตั้งแต่ยุคโบราณ
แฮร์รี่พอตเตอร์นี่ ดูสมัยเด็กๆเลยนะ
ใช่
นี่มีสี่แผ่นดินด้วย
เธอแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ตั้งแต่สมัยหนูป ห้าปหกนู่นอะ
ใช
มากก่ว่ายี่สิบปีแล้วหนูมั้งเนี่ยอืม
นี่ฝั่งนี้เป็น พวกการ์ดพวกบัตรอนิเมะ
อ่าฮะ
ดูหน่อย
อือหือ นี่กระเป๋าอะไรดินสออะไรก็มีนะพวกแนวเครื่องเขียนแล้วมีกระเป๋าแล้วมี
อืม
หนังสือ
สื่อการ์ตูนเล่มมันสามสิบห้านะสามเล่มร้อย
ใช่หนังสือถูกๆเลยเยอะเลยการ์ตูน
ลดราคาพิเศษ
พวกนี้จะเป็นการ์ตูนสอดแทรกความรู้นะหนูรู้
อืม
เคยอันเคยอ่านนะคะชอบ
เจ เจชอบใส่แทรกความรู้
ใช่นี่อะไร
มีของชำร่วยโชว์น่ารักน่ารัก
โอ้น่ารักแฮะ
เคสมือถือก็มี
เออ
ยาหม่อง ถ้วยทองไปทุกที่ที่มีเธอ
อืม อ่าฮะ อ่า อันนั้นอะไร
เคสโทรศัพท์ นี่ไงเครื่องครัว
เครื่องครัวยังมา
เครื่องครัวมาสัปดาห์หนังสือ
มาในงานหนังสือด้วย เคสโทรศัพท์ยังมาเลย
ก็เคสโทรศัพท์มาเป็นเรื่องไม่แปลกอยู่แล้ว นี่สติกเกอร์
อืม ใช่สติกเกอร์
ชอบเลย อุ้ยน่ารักจัง นี่แบบลายน่ารักเลย
คืออะไร
เป็นแบบถ้วย paint อ่ะ
ช่วยเพ้น
อ๋อมีสร้อยด้วย
อืม
สวยจังเลย
ให้บริการแล้ว
ครับ
ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวน
กลิ่นน้ำหอมมีถุง
อืม
มีพวงกุญแจผู้
อืม
ของเล่นจุกจิก
สายมู
มือสวยเลย
องค์เทพ สวยด้วยอ่ะ
มีแมวกวักด้วยแมวกวักแบบลายวุ้น
อ่าฮะ นี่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 
น่ารักเลย
สายมูต้องไม่พลาดนะ
สายมูก็มา
มาเนี่ยเออ
มางานหนังสือด้วยมูด้วย
เธออย่าลืมว่างานหนังสือเขาเป็นแนวยิปซี
อาจารย์
ก็ต้องแนวมูอยู่แล้ว ถูกป่ะ
ถูก หนังสือการ์ตูนนะจ๊ะ เพียบเลย วายเบเกอร์
นี่ของของเล่นโบราณ
ของเล่น ของเล่นโบราณ
ที่หนูบอกเฮียว่าหนูอยากได้ตุ๊กตากระดาษที่นี่จะมีไหม
มีสิ ไม่มีเหรอ
เห็นมีเลยไม่มีตุ๊กตากระดาษ
น่าจะมีนะตุ๊กตากระดาษอะ นี่สยามดวง
สยามดวง
นี่จะขายหนังสือเกี่ยวกับพวกมียิปซีมีขายไพ่ด้วย
ไพ่ ไพ่
ขอดูหน่อยได้ไหม สำหรับคนชอบไพ่นะมาดูเลยนะจ๊ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
มาดูก่อน
ของเล่นเยอะแยะ
ของเล่นของเล่น
อ่า
อุ้ยของเล่นน่ารักทั้งนั้นเลย
เออของเล่นน่ารักนะ
อืม นี่ก็น่ารักนะเนี่ย
อ่า
อุ้ยพวงกุญแจจิ๋วๆ ตุ๊กตุนตุ๊กตา
อืม
มีหมด นี่ตัวตูนก็มา ตัวตูนนะจ๊ะ มีด้วย First Love
เออเลย
ของเล่นนี่เพียบจริงๆลูกบอลหนีบบริหารมือด้วยแก้นิ้วล็อก
มันเป็นเหมือนกิฟต์ช็อป อืมดี
นิ้วล็อกเปล่า
ตอนนี้หนูก็เริ่มจะเป็นนิ้วล็อกแล้วเพราะว่าถือ
นิ้วล็อก นิ้วล็อกเป็นอย่างนี้ ล็อกแบบนี้ ล็อกแบบนี้ <laughs> เป็นชูลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ นี่ นี่ลายแมวน่ารักว่ะ
ฮะ
ดูลายแมว ลายแมวก็น่ารักมาก
น่ารักอ่ะโอ้น่ารักแฮะ
แมวน่ารัก สติกเกอร์ก็น่ารัก
โอ้ หนูชอบของพวกนี้นะแต่หนูไม่รู้หนูจะซื้อไปติดอะไรอ่ะ
อืม มีอุลตร้าแมนด้วย ตุ๊กตาโมเดล
อืม
Spy X Family นะ ครับ
เขาเป็นอะไรนะตรงนี้เขาเนี่ย
นี่เป็นจักรพองไงเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
นี่เรียนหนังสือภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ครับ
ทราบขณะนี้ขบวนรถ
นี่ป้าย Happy Science
สำนักพิมพ์อ่าน
ผ่าน
หกเล่มสามร้อย
จ้ะ นี่เคล็ดไทย
บริษัทเคสไทยจำกัด เป็นหนังสือผู้ภูมิปัญญา
ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ โอ้ยมีรามเกียรติ์ด้วยรามเกียรติ์เป็นการ์ตูน
อันนี้เป็นแนวเด็กๆนิดนึง
อืม จะได้เด็กจะได้เด็กจะได้สนใจไงรามเกียรติ์ Words and Wonder Publishing นี่
น่า ใช่ใช่
นิตยสารเพียบเลย นี่มีเกมการ์ดด้วย แข่งเกมการ์ดกันที่สยามบอร์ดเกม ใครชอบเกมการ์ดก็มาได้นะจ๊ะ นี่เกมเพียบเลย
สำนักพิมพ์ยิปซี
น้องพิมพ์ยิปซี
อืม
อืม เดินด็อกด็อกด็อก นะครับสำหรับพิมพ์ยิปซีนะจ๊ะ
อืม
ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ดีอันดับหนึ่ง
นี่สำนักพิมพ์มติชนก็มา มติชนนะจ๊ะ
มติชนนี่สมัยก่อนเป็นหนังสือพิมพ์ใช่ปะ
สมัยนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่มันจะเป็น
มีด้วยเหรอ
ออกทางออนไลน์เยอะแล้ว
อืม
นี่ก็ขายพวก หมวกลูฟี่
อ่าเธอสาวกอันนี้เปล่า
กันดั้ม ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
นี่มีเสื้อ เสื้อลิขสิทธิ์ลูฟงลูฟี่ นี่คือ Dex Place
อืม
เนี่ย Dex ที่ขายการ์ตูน
อืม
มีลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย โอเคสำนักพิมพ์แอโร่
ฉันพิมพ์แอโร
เล่มละร้อยนะจ๊ะ รีไวว่า Simplify นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ทำเรื่อง ไอ ที ให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ย มีหนังสือ
นี่ไง
Java AutoCAD นี่ฮิปโป ราคาตามป้ายในหนังสือเด็กนี่มาเพียบ
อืม ใช่ หนังสือเด็กเยอะมาก นี่ก็รถ รถ
ลดนะ ลดมาเยอะแล้วนะ
อ่ะเป็นของอันนี้เป็นหนังสือ
หนังสือนำเข้าไง
อืมที่ตอนเด็กๆหนูชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ตอนเด็กๆนะ
มีบิงโกด้วย นี่ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนังสือปกแข็งลด ห้าสิบ น่าเหลือ ห้าสิบ บาท ลดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสี่เล่ม ขึ้นไปลด ยี่สิบห้า
อืม ส่วนใหญ่พวก ทาโร่อุ๊ย
อันนี้มันเป็นมีหนังสือด้วยไงสอน
อ๋อ
ไม่ใช่ไพ่ทาโร่อย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
โชว์ฟันชีต เป็นหนังเป็นสมุดจด
อืม
สมุดคัดลายมือด้วย
อันนี้
แอนิแม็ก
ปลายทาง
อนิแม็ก
แอนิแม็ก
สุไหงโกลก โปรดขึ้นขบวนรถที่ประตูขาออก E ชานชาลาหมายเลขค่ะ
ถุง
Attention please. This is the final call for the rapid train number
กับ แมส
อืม
one seven one to
แมสสามสิบห้าบาท
อ่า
Please board the train at departure gate E
ชอบตรงนั้นจังเลย
platform number eight
ทุกเล่มยี่สิบค่ะ
immediately. Thank you.
ว่าแล้วคนเต็มเลย
ต้องมาลื้อมาล้วง
เธอแล้วอย่างนี้มันเก่ามากน้อยแค่ไหนอะ
มันบอกไม่ยาก สำหรับคนที่ชอบหาหนังสือที่ใช่
เออเขาอาจจะอยากเจอหนังสือที่ใช่พอดีอะเนาะ
ใช่ นี่มีหนังสือเขียนจีนด้วยนะเนี่ยเหลือเก้าสิบบาท นี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อันนี้เริ่มต้นห้าสิบบาทอันนี้เริ่มต้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดพิเศษห้าสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่มาเดินได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ใช่
แถมสั่งได้ด้วยนะ มันมีไปรษณีย์ส่งให้ด้วยนะจ๊ะถึงบ้าน
อ่าฮะ
สำหรับคนที่ไม่อยากถือกลับเอง โซนนู้นก็มีเดินไปอีกได้นะ
อ่าฮะ โอ้ไกลนี่
ใช่ เยอะ
เหรอ
มีหนังสือลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
Hermit Book
เฮอร์มิทบุ๊ก นี่เสียด
เสียเสียก็มานะไม่ธรรมดา
เสียดนี่ตั้งแต่
ไม่พลาดนะ
ตั้งแต่โบราณ
สี่เล่มขึ้นไปลดยี่สิบนะหนึ่งถึงสามเล่มเนี่ยลดสิบห้า
อืม
มีเตรียมสอบหนังสือ หนังสือนี่ เยอะแยะ มีอ่านใจคนด้วย
อืม
หนังสือแบบทันสมัยเลยอ่ะ
ใช่
มี power of TikTok นี่สำนักพิมพ์ Full Stop ออกไปทางเป็นโปสการ์ด Full Stop นะจ๊ะ มีของเล่นเด็กด้วย
อืม
มีหมากรุก จีน
อืม
หมากรุกฝรั่ง ของเล่น เลโก้
ชอบเกมเศรษฐีอะตั้งแต่โบราณละ
อยากจะเป็นเศรษฐี
ตอนเด็กๆเล่นชอบมากเลย
ใครจะเป็นเศรษฐี มีอมรินทร์ Publishing
อืม
ทำไมอันนี้อมรินทร์หนังสือไม่เยอะ นี่ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสามเล่ม
อันนี้คืออะไรเฮีย
สี่เล่มขึ้นไปลดสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่อาหารสมอง ใช่ของเล่นแล้วนะ ณวรรณกรรม นี่ ม้าชอบเลยพระอูมาเนี่ย
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เหรอ
ถึงที่นี่แล้วแล้วก็พลาดไม่ได้ครับเรื่องของกินเรามาดูของกินว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้ของกินที่นี่เขาเยอะจริงๆเนี่ย บาร์บีคิวก็มีด้วย เดินไป มาแล้วก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นี่ น้องนง แกงคั่วหอยขมก็มี เกี๊ยวหมูทอดก็มี ร้านกาแฟนมสดก็เยอะอืมไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มี หอยทอดบ้านริมนา พลาดไม่ได้จริงๆนะมาเดินนี่คุ้มเลย นี่ ข้าวแปรรูปแม่จำเนียงมีโดนัทนมสดด้วย มีลูกชิ้นทอด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ก๋วยเตี๋ยวแคะ มาที่นี่ก็คุ้มเลยเนี่ย ทุเรียนก็มีดู พลาดไม่ได้ที่นั่งกินก็มีนะครับ นี่ น้ำส้ม นี่ห่อหมกทอดกระเทียม ยำ ยำหมูยอ นะครับนี่ มีลูกชิ้นด้วย ไก่ชีสไก่แซ่บ ฟิชชิพโดนัทกุ้งก็มี โอ้โหเกี๊ยวฮ่องกงเนี่ย เกี๊ยวฮ่องกงเลยจ้ะ น้ำผึ้งมะนาว ลูกชิ้นอีกแล้ว อุ้ยปลาท่องโกนายก๊อฟ ก็น่ากินนะกรอบนอกนุ่มใน ของดอง อืมผลไม้แช่อิ่ม เพียบเพียบจุกจุก มีขนมกรอบ เมี่ยงคำ ของหวานด้วยนะ ครบไปเลยขนมกรุบกรอบทุเรียนทอด ข้าวเกรียบกุ้งนี่ข้าวเกรียบปักใต้ มาเลยจ้ะ มีเกาลัด ถั่วต่างๆมะม่วงหิมพานต์ลูกชิ้น ชิ้นก็มานะ ไม้ละสิบบาทเฟรนช์ฟรายทอดเกี๊ยว
ใช่ใช่ใช่อยากได้
ไมโลโรงเรียน ไมโลภูเขาไฟ นี่น้ำครีมโซดา ขนมจีนผัดเส้น ขนมเบื้อง ขนมเบื้องพระรามสอง หมูปิ้งหมูย่างดั้งเดิมมีหมดทุกอย่างดูดีข้าวแกงใต้จ้ะ ครับ ก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวหมูทอดหมูทอด ผัดไทย ต่างชาตินี่ชอบเลยนะจ๊ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะหนึ่งวันกับที่นี่นะคะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะกับงาน GYPSY Book Fest นะคะจัดทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคมใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆในช่วงวันหยุดนะมาที่นี่เลยใครที่อยู่กรุงเทพมาที่นี่ได้เลยจ้ามีหนังสือหลากหลายมากมายแล้วก็ ของของเล่นน่ารักน่ารัก เพียบ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมมิ้นท์กับเฮียนะคะตั้งแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มิ้นท์ เทนคอยด้วยนะคะเพื่อไม่ไม่ให้พลาดการติดตามคลิปและเรื่องราวดีๆในวันต่อๆไปจ้ะ สำหรับวันนี้มิ้นท์และเฮียไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ